สวัสดีค่ะ วันนี้พี่จุ๋มก็จะมาทาน ว้าว ผัดผักบุ้งค่ะ ไปได้ผักบุ้งมาสดๆเลยนะคะ ลูกสาวพาไปช้อปปิ้งครั้งแรกหลังจากผ่าตัดนะคะโอ้โห เดินแล้วเหนื่อยมาก เดินมากเกินไปอะค่ะ คือมันมันต้องลดจำนวนลง เดินมากเกินไปก็เหนื่อย ขาเขอเย็นเฉียบเลยค่ะ แปลกเนาะเอ่อนี่ค่ะ ข้าวเหนียวนะคะนึ่งปนกับข้าวเหนียวดำแล้วก็มีต้มยำปลาค่ะเนี่ยนะคะต้มยำปลาใส่มะเขือเทศ ใส่ข่าตะไคร้อืมใส่ที่น้ำขาวๆนี่เพราะใส่กะทินิดนึงอืมชอบใจรสเผ็ด เผ็ดเปรี้ยวค่ะ แล้วก็มี โอ้ยปลาร้าบอง เนี่ยค่ะ ถ้าจะกลับบ้านไปอยู่เมืองไทยตอนเกษียณหมายถึงว่าแก่มากๆอะนะคะไปให้คนไทยดูแลเราดีกว่า เพราะมันจะมีอาหารที่ถูกใจ <laughs> อยู่โรงพยาบาลที่นี่ อยู่ไม่รู้นะคะ ไม่ชอบไม่ชอบอาหารฝรั่งเท่าไหร่ พออยู่ได้อะนะ แต่ว่าจะต้องกินอาหาร จะต้องกินอาหารไทย เดี๋ยวขอแจ่วบองสักนิดหนึ่งแหมเป็นกลิ่นมันโหยหวนนะแจ่วบองนะคะ จิ้มข้าวเหนียวเนี่ยอื้อหืออืมเจริญอาหารค่ะ กินข่าตะไคร้ออกมาเลยนะคะอืมอืมอร่อยถุงหนึ่งแล้วกินได้หลายเดือน แล้วก็เอาไปเก็บใส่เข้าตู้เย็นไว้นะคะ อืม อืม อืมผักบุ้งอร่อยค่ะ อืม เป็นอะไรที่พี่จุ๋มชอบทานนะคะ ต้มยำปลานี่ ปลาบาซาค่ะ เนื้อน่ากินน่ากินดูสิเห็นไหมเนี่ยค่ะ ควันยังขมขโมงเลยค่ะ มะเขือเทศค่ะ กันมะเร็งนะคะ แล้วก็ข่าตะไคร้เป็นเอ่อสมุนไพรนะคะ ช่วยให้ร่างกายแข็งแรง ข้าวเหนียวดำก็ทำให้น้ำตาลมันออกมาช้าๆ มันค่อยๆ release นะคะ ถ้าเป็นข้าวขาว ข้าวเหนียวขาวเนี่ยมันจะออกมาเร็วมาก เนี่ยนะคะ ผัดผักบุ้งเนี่ย มันจะไปช่วย เรื่องระดับโซเดียม มีแมกมีโพแทสเซียมอยู่ในนี้นะคะ อืม อยู่โรงพยาบาลนะ เชื่อไหมว่า เกลือพี่ต่ำ หมอเขาต้องหาโพแทสเซียมมาให้พี่กิน โอ้โห รสชาติไม่ได้เรื่องเลย <laughs> ไอ้น้ำโพแทสเซียมเนี่ยมันรสมันแปลกๆ มันมันคล้ายๆน้ำเกลือนะ แต่มันไม่ใช่น้ำเกลือ อืม ข้าวเหนียวกับปลา อืม แล้วก็ซดน้ำร้อนๆอืม เดี๋ยววันนี้ต้องไปตรวจเลือด อือหือมะเขือเทศค่ะ การกินอาหารของพี่จำเป็นมาก เพื่อเพื่อฟื้นฟูสุขภาพค่ะนะคะไม่ใช่กินเพื่อความหรูหราฟู่ฟ้า กินให้มันอู้สู้อะไรเงี้ย เวลาพี่กินอ่าเวลาพี่กินเอ่อทุเรียน พี่ก็กินแค่เม็ดหนึ่ง อย่างมากก็สองเม็ดก็จบ เพราะรู้ว่ากินมากน้ำตาลขึ้น กินให้หายอยากพอนะคะ หลักการคือกินให้หายอยากข่าตะไคร้รสชาติ หอมหวน ชวนลื่นลม อาหารในโรงพยาบาลมีหวานกับมันเท่านั้นอะมันไม่เปรี้ยว มันไม่มีเผ็ด อือหือลองนึกดูนะคะ ถ้าเรากินไก่ทอดทุกวันเนี่ย มันก็เบื่อเบื่อนะ พี่ก็อยากมากินผัดผักอะไรเงี้ย พี่ทั้งโซเดียมต่ำค่ะ เพราะว่าอยู่ในโรงพยาบาลนะทานอะไรไม่ได้เลยนะคะ แล้วการมันจะออกเนี่ย มันก็ทำให้กินอาหารไม่ได้ด้วย พอเราออกมาเราก็หยุดโคดีน มันไม่ออกแล้ว อืม อย่างนั้นก็ทานอาหารอร่อย ทานนิดเดียว แต่ว่า เนี่ย กินที่เราอยากกินนะคะ พี่ก็ไม่ได้อ้วนอะไรมากมาย แต่ว่า อ้วนไม่ได้ น้ำหนักเพิ่มไม่ได้เท่านั้นเองนะคะ วาสนาก็จะ วาสนาจะทำให้เราสวยอะค่ะ ให้เราสวยแล้วเราสุขภาพดี นะคะ นะคะ เนื้อปลาเยอะ ชุ่มฉ่ำ เห็นไหมคะ ปลาเยอะเลย นะคะ เดี๋ยว กินเสร็จแล้วเดี๋ยวต้องต้องลานะคะ ผักก็เป็นกากใยนะคะทำให้ ท้องไส้ถ่ายสะดวกสบาย เดี๋ยวต้องรีบไปแต่งตัวค่ะ เพื่อไปตรวจเลือด โอเคนะคะ พี่จุ๋ม Sopit Todhunter ค่ะ ถ้าใครมีคำถามก็ส่งมานะคะ ว่าสนสงสัยเรื่องอะไรปลานี่ก็เป็นโอเมก้า สาม ค่ะ ช่วยให้เรา เออเพราะว่านี่เป็นปลาทะเล เราก็สามารถได้โอเมก้า สาม ได้ไอโอดีนนะคะ โอเคค่ะ แล้วเจอกันในวิดีโอหน้านะคะ ถ้ามีคำถามก็ส่งมานะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณนะคะ ถ้าช่วยคลิกไลค์คลิกแชร์แล้วก็คอมเมนต์นะคะสวัสดีค่ะ พี่จุ๋ม Sopit Todhunter ค่ะ แล้วเจอกันในวิดีโอหน้าค่ะ